สวัสดีครับ อ่า อยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับนะ ก็จบจากนะครับคลิปฝายนะมาต่อกันที่คลิปเดินเล่นเนาะ เมื่อกี้ก็ไปคุยที่ฝายก็เพลิดเพลินไปเลยนะ พอนึกเรื่องนั้นเรื่องนี้มาได้พอมันมีเรื่องยิบย่อยมาชนกันมันก็ทำให้มีเรื่องคุยเนาะ เออคราวนี้ผมเห็นว่า เวลามัน ยังไงมันเกินมาเยอะแล้ว เอฟ ซี ก็เลยต้องจบคลิปแล้วก็กลับมาต่อที่คลิปเดินเล่นนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะผมไม่อยากถ่าย ให้มันแบบ เหยียบเจ็ดโมงสักเท่าไหร่อ่ะพูดตรงๆนะมัน พอหอกระจายข่าวก็เปิดใช่ไหมเหมือนกับว่ามันมารบกวนผมอ่ะ ผมก็เลยพูดลำบากมั่งอะไรมั่งก็เลยเออ ถ้าเป็นไม่ได้ก็คืออยากอยากให้มันจบ จบก่อนเจ็ดโมงไปนะครับ แต่บางครั้งถ้าผมรู้ตัวเออถ้าผมพูด แทรกไอ้หอกระจายข่าวเข้าไม่ได้ผมก็จบคลิปแล้วนะ มันไม่เหมือนอย่างหน้าฝนเนาะ หน้าฝนมันจะสว่างไวมืดช้านะครับหน้าฝนนั่นแหละ ผมก็ออกมาเท่าไหร่นะผมมาตีห้า ตีห้าครึ่งก็ได้ตีห้า ยี่สิบยี่สิบห้าก็ได้ใช่ไหมก็คือออกจากบ้านไปไปถึงที่ฝายปั๊บ อ่ะฟ้าก็เริ่มเปิดละแสงพระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้วใช่ไหมผมก็ถ่ายคลิปได้สบายนะครับ มันก็ทำให้มีผมให้ผมมีเวลามากขึ้นอย่างเนี้ย ผมไปถึงฝาย ตีห้าห้าสิบแปดยังมืดตึ๊บอยู่เลย อ่ะพอหกโมงแล้วก็ยังมืดตึ๊บอยู่เลย แล้ววันเนี้ยฟ้าเปิด ฟ้าเปิดช้ามาก นะเพราะว่าคิดว่า น่าจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเพราะกรมอุตุเขาบอกว่า ฝนจะตกนะแต่ว่าที่บ้านผมไม่ตกนะครับ มันไปตกที่อื่นนะมั้งนะ โอ้ยโจะ มันน่าจะไปตกที่อื่นแหละนะครับ นี่ เอฟ ซี ดู ทางเงี้ยยังอาจจะย้อนแสงกันนะ เดี๋ยวปรับแสงให้นี่เนี่ยทางนี้ยังสว่างอยู่เลย เนี่ยสว่าง ปกติ นะ แล้ว เอฟ ซี เรามาดูทิศตะวันตกนะ แล้วก็ ก็คือมุมอ่ะเหยียบเหยียบเขตของทิศใต้ นะแล้วก็กลับมาทิศตะวันตกเนาะแล้วก็มุมอ่ะเหยียบเหยียบเขตทิศเหนือนิดหน่อย ฟ้าครึ้ม นะ เหมือนฝนจะตกเลย เอฟ ซี ฟ้าครึ้มมากเลย ผมคิดว่า วันเนี้ย ฝนน่าจะตกให้ได้เพราะว่า กรมอุตุเขาบอกว่าจะตกแต่เมื่อวานใช่ไหมแล้วอาจจะไม่ตกเนาะ แต่ว่าช่วงที่ผมไปถ่ายคลิปที่ฝายอะลมพัดเป็นบางช่วง ไม่ใช่ลมปกติหรอกลมฝนนี่แหละนะ มันพัดมาแปลกๆนะครับแล้วคราวเนี้ยผมมามองเห็นเมฆนั่นเนี่ยเมฆสีขาวที่เว้าๆกับเมฆทึบใช่ไหม มันวิ่งอยู่นะ มันกำลังขยับไปอยู่ แต่ไม่รู้จะขยับไปไหนที่ผมเห็นนะ ที่ผมเห็นด้วยตานะมันขยับมาฝั่งนี้นี่ขยับมาฝั่งขวาของจอที่ เอฟ ซี เห็นนี่แหละ นะ นะ เอฟ ซี นะครับเมื่อวานก็เลือกตั้งเนาะ ใครเลือกตั้งเสร็จแล้วไปเที่ยวไหนกันบ้างนะก็ คอมเมนต์ทักทายมาได้นะหรือว่าพูดคุยกันได้ นะครับ นะหรือใครอาจจะไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่บ้าน พูดคุยกับคนที่บ้านนะพูดคุย กันตามภาษาไปนะ บางก็ต่างคนต่างไปทำงานนานๆก็กลับมาเจอกันทีเนาะไม่ว่าจะ ปีใหม่สงกรานต์หรืออย่างนี้ก็มีเทศกาลเลือกตั้งเป็นเทศกาลเฉยเลย <laughs> นะอาจจะมีเลือกตรงเลือกตั้งแล้วได้กลับมาเลือกตั้งกันนะ ก็คอมเมนต์ทักทายกันได้เออว่าที่บ้าน เอฟ ซี นะครับทำกิจกรรมอะไรมั่งนะพูดคุยกันไหมหรือไปเที่ยวกันนะ อย่างผมเนี่ยทุกครั้งเนี่ยแทบไม่ได้ไปไหนเลยนะ เลือกตรงเลือกตั้งไง ก็มีเมื่อวานนี่แหละเออชวนแม่ไปเที่ยว ก็ชวนแม่ไปวัดสมานนะแล้วก็ไปนี่วัดวัดพงอากาศนะครับ ก็อยู่ในจังหวัดนี่แหละนะอยู่ในเออจังหวัดนี่แหละ จังหวัดฉะเชิงเทรานี่แหละนะครับ ก็ ไปนี่ก่อนไปวัดสมานใช่ไหมเออไปวัดสมานโอ้รถติดแงงเลย รถติด ก่อนจะถึงทางวัดสมานอ่ะผมวิ่งไงนี่ไงผมออกสามสามหนึ่งไปปั๊บแล้วผมไปเลี้ยวขวาไอ้ตรง แยกหัวสำโรงแล้วก็วิ่งยาวไป ไอ้น้องปลาตะเพียนแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นถนนสามสี่เนาะ พอไปวัดสมานเส้นเนี้ยมันจะโอเคแต่ถ้าเราไปวิ่งทางเปงทางอำเภอเปงยางได้ไม่ได้แต่ว่ามันผ่านอำเภอมั่งผ่านสถานีตำรวจผ่านตลาดอะมันผมว่ามัน ทำเวลาไม่ได้มันไม่โล่งอะถนนไม่โล่งเอาง่ายดีกว่า ก็เลยวิ่งทางเนี้ยโอเคสุดแล้วก็วิ่งไปทางเนี้ยผมก็ผมวิ่งทางนี้ตลอดคุยกับแม่เนาะเออตั้งแต่ ไอ้นี่ ตั้งแต่รู้จักไอ้วิ่งไอ้เส้นไอ้วังเย็นอะไรเนี่ยโอ้ วิ่งไอ้แยกไปแยกวังเย็นแล้วไปออกไอ้ดอนศรีนนท์เนี่ยแบบแทบยังไง แทบแทบจะไม่วิ่งไอ้ทางนั้นเลยไอ้แยกหัวสำโรงอะนะ แทบจะไม่แทบจะไม่เคยวิ่งด้วยซ้ำอะมั้ง นะครับ แล้วไอ้ทางที่ผมวิ่งอะที่ผมวิ่งประจำทุกๆวันเลยก็ว่าได้อาจจะเป็นทางที่ผมคิดค้นมาแล้วแต่ เออ แต่ทางที่ผมคิดค้นแล้ววิ่งอะผมบอกเลยข้อดีแม่งมีเวลาช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ แม่งโคตร work เลยนะ อย่างน้อยเราเหยียบสามสามหนึ่งแป๊บหนึ่งรถติดกับเขาแป๊บหนึ่งแต่ว่าแล้วก็ติดแป๊บเดียวแล้วก็เลี้ยวออกแล้วไงนะ ผมมันจำได้คากบาลเลยนะไอปีสองพันสิบแปดเนี่ย พอผมผมไปเฝ้ายายใช่ไหมแล้วปีนั้นมันยังไม่เจอโควิดเนาะ ทำได้เว้ยผมออกจากโรงพยาบาลพุทธโสธรมาปั๊บตอนนั้นยายผมอยู่ในเมืองใช่ไหม เออ ผมขับตะวันกลับมาปกตินี่แหละโอ้ยวิ่งออกมาทางสามศูนย์สี่ ก็คือเรียกง่ายๆสามศูนย์สี่บางค้า มันจะผ่านแยกบางค้าพนมสารคามใช่ไหมแต่เรามาไม่ถึงพนมหรอก ก็คือทางนั้นอ่ะที่ผมออกมาน่ะไม่ต้องผ่านทางเข้านี่อยู่แล้วทางเข้าไอ้อะไรนะไอ้วัดสมาน นั่นแหละผมออกมาผ่านนี้วิ่งอย่างนี้ประจำ วิ่งมาปั๊บวิ่งมาปั๊บอ่า โอ้โหรถติดแงกเลยติดก็ก็ติดกับเขานั่นแหละ พอติดปั๊บติดปั๊บติดปั๊บ อ่าเลี้ยวขวาออก ไอ้นี่ กลับมาทางไอ้อะไรนะน้ำปลาตะเพียน เออมาออกไอ้ ผมจะไปตัดออกไอ้นี่จะไปตะขากลับมันตัดออกได้มันตัดออกตรงข้าง ข้างโรงงานแล้วมันเป็นทางมันเป็นทางที่เขาทำให้อะ มันจะไปโผล่ไอ้นี่แยก แยกไฟแดงเกตเวย์พอดีก็วิ่งวิ่งซ้ำๆนึงปั๊บพอขึ้นซ้ำๆนึงก็ติดอีก ติดแงกแงกจำได้เลยวันนั้นผมมาถึงบ้านประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งอ่ะ ผมออกจากผมออกจากพุทธโสธรมาตอนแปดโมงอ่ะ ผมมาถึงบ้านสิบเอ็ดโมงครึ่งอ่ะ ปกติแล้วจากในเมืองมาถึงบ้านผมอ่ะวิ่งก็อยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง อ่าอยู่หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมแล้ว เอฟ ซี ฟังผมพูดนะ ผมมาถึงบ้านประมาณสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงครึ่งอ่ะ สิบเอ็ดโมงเกือบครึ่ง เอฟ ซี คิดดูผมติดอยู่นานเท่าไหร่ พอจะทำเวลาได้ ก็ทำเวลาได้แป๊บเดียวนะ มัน โอ้มันติดแงกเลยก็พอตอนหลัง เอฟ ซี จริงๆอ่ะผมไม่รู้หรอก ตอนนั้นเว้ยเทศกาลเนาะ ช่วงก็คือ ตอนนั้นก็คือผมขับรถเข้ากรุงเทพได้ไม่นาน แล้วในช่วงที่โควิดมาปลดล็อกได้ก็คือแบบข้ามจังหวัดได้ แม่กับแม่กับตาผมอ่ะจะไปหาน้องหาน้าที่กรุงเทพใช่ไหมผมก็จะไปส่งเขา นะผมก็จะไปส่งเขา คราวนี้ปีหลังๆเว้ยอืมแต่นั้นผมจำได้มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมคิดว่าผมจะอ้อมผมจะไปโผล่อันนี้ ผมจะไปโผล่ไอ้ ไอ้แยกเนินหินชลบุรีแล้วก็จะเอาง่ายคือไปทางเดียวกันกับไปบางแสนนี่แหละแต่ว่าบางแสนก็คือไปถึงสี่แยก ไอ้ตรงสถานีตำรวจพนัสไอ้อำเภอพนัสไอ้อำเภอพนัสนิคมอ่ะ พนัสพนัสอำเภอสถานีตำรวจ อ่าพนัสนิคมมันจะอยู่ติดกับแยกใช่ไหม พอไปบางแสนผมจะตรงไปใช่ไหมอันนี้คือผมต้องเลี้ยวขวาตีกลับมาในเมือง <coughs> ผมก็คิดนะ จริงๆวันนั้นอ่ะออกวิ่งไปทางวัดพระธาตุแล้วด้วย แต่วันนั้นผมคิดอะไรไม่รู้ผมก็ชอบจำแต่ว่าทิศทางเนาะเฮ้ยไม่ต้องเป็นทิศนี้ทิศนี้แบบนี้แบบนี้นี่หว่า ลองไปซิน้ำมันรถพอมีอ่า คิดว่าคิดในใจนะกูคงไม่หลงไปถึงปทุมธานีนครนายกได้หรอก <laughs> นะ เออถ้าหลงไปเนี่ยโคตรแปลกเลยก็เลยลงวิ่งตามทางเส้นนั้นแหละที่ตัวเองอ่าอะไรวะอ่าอะไรวะอ่า อะไร จิน จินตนาการในหัวขึ้นมาทางนี้ไปไหนไม่ได้ว่าแล้วเราไม่เคยไปด้วย ช่างก็ไม่เคยพาไปด้วยช่างที่เคยซ่อมรถตาหวานอะ วิ่งไปเอง สุดท้ายอ๋อมาโผล่อย่างนี้นี่หว่าเออแล้วเราเงี้ยนี้ไปนี้แล้วไอ้ตรงเส้นที่ออกจากวังเย็นไปอ่ะมันเป็นเส้นที่ พี่ในกลุ่มตาหวานเมื่อก่อนเนาะแกเคย เมื่อก่อนแกเคยพาผมเอาตาหวานไปทำได้แหละคราวนี้ ตอนนั้นผมโทรหาแกแล้วแกไม่รับเนาะเอ้ยไม่ได้โทรหาแกเลยตอนนั้นปั๊มตาหวานผมระเบิด ผมก็เลย โทรหาแก ตอนนั้นแกอยู่บ้านเมียแกวันนี้จีบเสือพาไปผิดก็เลยไปไปถึงแกไปถึงบ้านเก่าเมียเอ้ยไปถึงอ่าบ้านเก่าเป็นบ้านเก่า <coughs> ไม่เลย เป็นบ้าน บ้านที่บ้านของเมียเก่าแก อืม ก็ไปไป แกไปนั่นไปนี่แกบอกเออน้องจะไปไหน ถ้าน้องกลับบ้านน้องวิ่งทางนี้ดีกว่านะ เออถ้าน้องวิ่งงั้นไม่อ้อมอ่ะพี่ว่าผมบอกโอ้ไม่ครับพี่ผมจะไปเสียค่าโทรศัพท์ในเนี้ยไอ้เนี้ยพี่ไอ้เนี่ยวะอ่า โรบินสัน เขาบอกเออเออนั้นน้องกลับไปทางนี้นะน้องเลี้ยวนี้เลี้ยวนี้นะแล้วโชคดีก็คือไอ้เหี้ยผมก็จำไม่ได้หรอกเพื่อนรุ่นน้องผมเองช่วยจำตอนนั้นก็คือเพื่อนรุ่นน้องผมไปด้วย จริงๆอ่ะเพื่อนรุ่นน้องผมอ่ะมันบอกให้ผมอ่ะโพสในกลุ่มอ่ะนะ ผมก็ใจเย็นนะไม่โพสไอ้เหี้ยถ้าโพสในกลุ่มกูหมดไร้เงินแน่ พอปั๊มระเบิดมันมันไม่ได้เป็นแค่ระบบจุกจิกจุกจิกแล้วไงเล็กๆน้อยๆแล้วอ่ะ ปั๊มไม่ได้ระเบิดหรอกฝาครอบปั๊มที่มันใช้หกเหลี่ยมยึดอ่ะ ใช้หกเหลี่ยมขันยึดอ่ะ แม่งถอนเออพี่แกก็ขันให้ขันให้ ก็พอขี่ได้ แป๊บหนึ่ง แกขันยึดให้บอกเอ้ยเนี่ยน็อตมันถอนมาเลยโน่นนั่นนี่ เราครับครับพี่ จริงๆก็ยังไม่ทำหรอกนะ อืม ก็ นะกลับมาเรื่องนึงก็คือตอนนั้นพี่เขาแนะนำ ทางนี้ทางนี้น้องมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วก็ครับพี่แล้วมีรอบหนึ่งตอนนั้นน่ะทางนั้นน่ะมันจะเป็นถนนสองเลนเลยไม่ใช่สี่เลนหรอก แล้วถนนเส้นเนี้ยมันเป็นคอนกรีตแต่เมื่อก่อนมันเป็นลาดยางสองเลน ตอนนั้นจำได้ไปงานศพ เอาง่ายไปงานศพงานขาวดำอ่ะที่ระยอง แล้วตอนนั้นน้าผมไปด้วย อืม น้าผมไปด้วย ผมก็ขับรถใช่ไหม ราคากลับอ่ะเราไม่รู้ทางจะตัดมาเข้ามาไอ้นี่บขสแปดริ้วใช่ไหม ถ้ารู้เราต้องอ้อมไอ้นี่แหละไปออกไอ้นี่แหละไม่เป็นยาก็หัวสำโรงเหมือนเดิม นี่บอกตาไปทางนี้ไหมมันไปไปได้เหมือนกัน เลยบอกเออตอนนั้นพี่พี่อันนั้นก็คือพี่คนนี้ที่ผมพูดเมื่อกี้นี่แหละเขาบอกทางหนูโน่นนั่นนี่ ตาบอกเออไปดิถ้าไอ้จำได้ไอ้ก็ไปเองจำได้ก็ไปเลย หนูก็เลยผมก็เลยเลี้ยวไป ตาบอกเฮ้ยเออมันมาโผล่อย่างนี้ได้เลยเว้ยเออตาไม่เคยรู้ไม่เคยมาเลยไหวหาย เออถ้ามาอย่างนี้ได้มันมันตัดดีนะ เออ แต่จริงๆอ่ะ เราก็นึกไม่ออกว่า เราไม่เพิ่งจะขับรถเป็นได้ไม่นานแล้วเราก็ไม่ค่อยเก่งทางที่จริงอ่ะมันถ้าจะไปกลับไปทางบขสแปดริ้วนะ เลี้ยวขึ้นนี่ง่ายกว่าเว้ยไอ้เนินหินชลบุรีที่ผมบอกอ่ะบอกเมื่อกี้ไอ้ตอนแรกเลย ที่ว่ามันไปโผล่ไอ้ตรงข้างแยกไอ้ตรงข้างสถานีตำรวจพนัสนิคมอ่ะเลี้ยวขวากลับไปในแปดริ้วก็ได้แต่ตาผมก็ไม่บอกเลยนะเออ ถ้าไปอย่างงี้ก็ได้ นะ ก็ นั่นแหละ ก็พาน้าไปส่งเนาะ ก็วิ่งทางนี้แหละไอ้แยกวังเย็นหลังๆอ่ะผมก็เลยวิ่งแต่เนี่ยวังเย็นปั๊บผมเลี้ยวขวาเข้าไปไปออกดอนซีนนท์แล้วผมแยกดอนซีนนท์ผมเลี้ยวขวาเข้าไปทางไอ้คอมเพล็กซ์ นะคอมเพล็กซ์ ในในเมืองอะไร ผมก็วิ่งเส้นนั้นประจำอ่ะ เอฟ ซี เอ้ย ผมก็แทบไม่เปลี่ยนทางแล้ววิ่งทางนั้นจนชินแล้วด้วยนะ ถ้าเป็นอย่างคนอื่นที่เข้ามาเหรอถ้าตาม G นะถ้าตามอ่านี่ จี พี เอส มานะ ก็คือเขาจะวิ่งสามศูนย์สี่ยาวแล้วเขาจะมาเลี้ยวขวาไอ้ตรงสี่แยกพนมสารคามแล้วเขาจะตรงผ่านเกาะขนุนมา ถึงสี่แยก นาน้อยแล้วเขาจะตรงขึ้นมา นั่นแหละมาถึงอำเภออำเภอถึงอำเภอผมอะแต่ถ้าเป็นอย่างผมวิ่งกับแม่แล้วกันนะ หรือคนที่รู้จักสนิทกันอย่างเงี้ย ผมก็จะตัดมาทางนั้นอะง่ายที่สุดแล้ว เทศกาลโคตรได้เปรียบด้วยรถไม่ติดอะ ยิ่งจะถ้ายิ่งถ้าเราวิ่งในป่านะรถไม่ไม่ติดเลยนะ ทางหลักก็ให้รถติดติดเขาวิ่งไปนะ แต่ผมบอกเลยนะมีบางคนใน เอฟ ซี ฉลาดนะรู้ทางนะ เอฟ ซี ไหมผมว่าทำไมผมผมบอกว่าเขารู้ทาง แล้วนะผมไปเลาะใช่ไหมมีฟอร์ดอยู่คันหนึ่งโผล่มาจากทางเดียวกันกับที่ผมมาเนี่ยแหละแต่ว่าถ้ามาเรากลับมาบ้านเราใช่ไหมมาถึงปากซอยบ้านผมเอาเป็นผมผมจะตรงขึ้นมาแต่ของเขาเนี่ย เขาออกมาปั๊บเขาเลี้ยวซ้ายขึ้นมานี่ อ่าไปถึงอ่าเขาเรียกทางเข้าฝายเขาก็เลี้ยวขวาขึ้นมาเอาง่ายๆมันผ่านไป ผ่านไปทางสวนที่บ้านเพื่อนรุ่นน้องเขาทำอยู่อ่ะของเฒ่าแก่เพื่อนรุ่นน้องอ่ะ คือทางนั้นอ่ะมันก็ไปสักแก้วได้เหมือนกันนะถ้าจะกลับไปทางเทศกาลมันไปไปไปได้เหมือนกัน แต่ว่าเราจะไม่ได้วิ่งทางเดียวกับทางใหญ่เขาไงมันไปได้เหมือนกันนะเออแต่ถ้าแต่ผมอ่ะจะไม่รู้ทางฝั่งนู้นว่ามันไปโผล่ไหนได้มั่งนะครับนะเออก็จะประมาณนั้นนะ เดี๋ยวปรับแสงใหม่ดิ ทำไมมันเหมือนมัน ย้อนแสงอย่างเลยแสงปกติ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย หกโมงห้าสิบสี่เลยสินะเดี๋ยวเราคุยต่อแป๊บนึงนะครับ นี่ผมก็รื้อไอ้กระจังเจ้าเชฟตะวันมาจะมาเคลียร์ดอกลำโพงใหม่ดิ ตอนแรกเห็นสายไฟมันไปขยับไปข้างหลังเว้ยกลัวมันไปโดน สีกับเหล็กตัวถังรถอะสีก็แม่งขาดแม่งทองหินทองแดงคราวนี้มันจะชนไอ้นี่ไงก็ขยับใหม่อันนี้ก็เลยจะเคลียร์ดอกลำโพงใหม่ด้วยนะ อืม ตอนแรกก็ว่าจะเจาะไอ้นี่ใส่หลอด แอล อี ดี หลอด แอล อี ดี ผมมา เอฟ ซี มาเมื่อวานนี่แหละตอนไปเที่ยว เอฟ ซี เอ้ย ผมก็เห็นว่าเออหลอดใหม่คงมีปัญหาอะไรหรอก ก็คือเราเห็นว่าสสภาพสินค้ามันไม่ได้แตกเสียหาย แล้วก็กดยืนยันไว้แล้วว่าเออ เรารับของแล้วสินค้าไม่เป็นอะไร บักฮามึงพอเอาไปจิ้มกับแบตปั๊บ หมาสีเมมึงหลอดแรกติดแค่สามสามชิป พอแต่แต่ดีๆอ่ะติดทั้งหมด อีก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 อันนึง ไอ้ฮาติดแค่สามชิป นี่ใจหาโคตรแม่มึงเอ้ยวะ เซ็งเลยแต่ทางน้อยก็ไม่ได้เซ็งมากเพราะว่าเราไม่ได้เอามาเป็นไฟหลักเรามาเป็นไฟเสริม อย่างน้อยก็คือไอ้หกชิปไอ้ไอ้หกชิปไอ้หกชิปตัวสั้นอ่ะมันก็ไม่มีปัญหาเลยนี่แต่ผมยังไม่ได้เช็คนะทุกวันเนี่ย เมื่อก่อนเคยเช็คอยู่มันก็ยังปกติดีอยู่นะ แต่ ผมก็ไม่ได้อะไรนะ <sighs> แต่ว่ามันก็ นะของก็ต้องมีพังเสียหายปกติอย่างไอ้ตู้หลังคาผมอะสั่งมามุมยังฉีกอยู่เลยนะไอ้ตู้ไม้อัดกระดาษ นะ แต่อันเนี้ยก็คือหลอดไฟมันไม่ได้รับความเสียหายนะ เออแต่มันติดแค่สามชิป ไม่เป็นไรอย่ามีเงินซื้อมาใส่ใหม่อย่างน้อยไอ้หกชิปสั้นที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยมันก็ไม่เป็นไร ผมแค่จะมาเป็นไฟเสริม ต่อใส่ใต้ท้องรถตาหวานนะต่อไฟต่อไฟเสริม เพราะที่ผมบอก เอฟ ซี ไว้เมื่อวานเนี่ยเวลา ต่อไฟอ่ะ เอ้ยไม่ใช่เวลากลางคืนเราไปเปิดไฟผ่าหมากใช่ไหมอ่ะอย่างน้อยไฟกับรถเรามันก็เห็นอยู่แล้วแหละ แล้วยิ่งผมใส่ แอล อี ดี มันยิ่งสว่างมากขึ้นมันก็ใช่อยู่นะครับแต่ว่า เวลาเราไปจอดมืดๆใช่ไหมไม่มีไฟข้างทางเราเกิดเอาง่ายเราจะไปช่วยเขาหรือเราเกิดอุบัติเหตุเองไม่ได้อุบัติเหตุชนนะหมายว่ารถเรายางระเบิดหรืออะไรเงี้ยหรือแบบรถไม่สามารถเคลื่อนที่ไปได้นะครับ เราไปจอดเปิดไฟฉุกเฉินไว้ตรงนั้นนะอ่ะอย่างน้อยอ่ะรถเข้ามาเขาจะได้เห็นไงอย่างน้อยอ่ะไอ้ไฟที่ผมต่อใต้ท้องใช่ไหม มันทิ่มลงพื้นอ่ะมันสว่างวาบๆยังได้เห็นใช่ไหมเออนะมันก็มีประโยชน์นะครับนะไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์เลย แต่ผมคิดว่าผมจะต่อไง เพราะมันมีปัญหาหลอดหนึ่งอีกหลอดหนึ่งไม่มีปัญหาผมสั่งมาสองหลอดก็ต่อเนี่ยไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาข้างซ้ายข้างขวา <coughs> นะ ก็ คิดไว้แล้วนะครับก็คือ อ่า ไอตัวที่ว่ามีปัญหาเนี่ยผมจะไว้ไฟเลี้ยวข้างขวา ไอที่ว่าไม่มีปัญหาปกติจะไว้ข้างซ้าย เพราะเวลาเราจอดแอบข้างถนนน่ะ อย่างน้อยเราต้องเน้นข้างซ้ายนะไม่ใช่ไปเน้นข้างขวานะครับ ไฟเสริมนะอย่าไปคิดอะไรมากมาย เน้นเท่าที่อันไหนจำเป็นก็ไว้ฝั่งนั้นแหละ เพราะว่าอย่างน้อยไฟ แอล อี ดี เดิมเอ้ยไฟเลี้ยวเดิมกับรถมันไม่ได้เป็นอะไรอยู่แล้วนี่เออ เอามันเป็นไฟเสริม ไม่แน่ละ เอฟ ซี เดี๋ยวผมก็ซื้อมาใส่ใหม่ นะ ตามผมใช้หมดไปเยอะแล้ว ก็ ให้ได้ใช้อื่นมั่งนะครับ นะก็ เดี๋ยวเดือนหน้าก็ต้องไปซื้อลำโพงฮอนนี่ไม่รู้จะหมดไปกี่บาทนะ ที่ผมบอก เอฟ ซี อ่ะผมไม่เออ ผมไม่ได้อะไรแล้วนะ ยังไงผมก็มีตังค์ซื้อเนี่ย ซื้อ <coughs> ขอไปครับนะซื้อไอ้ลำโพงฮอน เอฟ ซี เอาไหมลำโพงฮอนปักเหลี่ยมอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ย้อนแสงไหมวะย้อนนี่หว่า เนี่ยเนี่ยผมซูมให้ อ่าภาพผมแม่งจะแตกนะ เอฟ ซี นี่นี่นี่ เอฟ ซี เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยลำโพงฮอน มันจะอยู่บนเนี่ยบนแทงน้ำนี่แหละนะ ทั้งย้อนแสงทั้งอะไรขอไปใน เอฟ ซี เนี่ย เอฟ ซี จะมองไม่เห็นเราลำโพงฮอนอ่ะ นะก็จะประมาณนี้เนาะ นั่นแหละ ผมจะผมจะซื้อมาใส่ตาหวานผมนะ เอฟ ซี จะงงซื้อมาใหม่ลำโพงฮอน จริงๆอ่ะผมไม่ได้อยากซื้อหรอกแต่ว่า <laughs> เวลาเราไปเล่นน้ำใช่ไหม เสียงกลางเราอ่ะแล้ว power ด้วยความว่า power เราวัตต์น้อยอ่ะ มันดังสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว แต่เราก็คิดไปว่าเฮ้ยฮอนอ่ะมันดังนะ แต่มันไม่ใช่ลำโพงที่ว่าดังเพราะ มันเอาไว้ประกาศใช่ไหมแต่ครั้งเนี้ยเราไปเปิดเพลง เราไม่ได้ประกงประกาศเราไม่ได้อะไรอยู่แล้วเราก็ไม่ได้เน้นฟังเพราะอยู่แล้ว มันมีมันมีแต่เพียงแค่ว่าเครื่องเสียงเปิดสงกรานต์เนี่ยมันมีมันมีแต่เพียงแค่ว่าอย่างน้อยเนี่ยกูต้องดังสู้มึงได้หรือไม่นะกูก็กูก็ต้องดังให้เท่ามึงได้ถ้าไม่นั้นน่ะ ขนาดสู้เขาไม่ได้โดนกบหมด เนี่ยอย่างปีที่แล้วอ่ะ ผมไปเล่นน้ำสงกรานต์อีกอำเภอหนึ่งใช่ไหม อ่าวันที่สิบห้า ไปแวบๆหาเพื่อนลูกน้องไม่เสือกให้ให้พากลับบ้านบอกหิวข้าวเราก็บอกแล้วกินข้าวไหมกินข้าวไหมบอกไม่กิน นั่นแหละโดนกบ ผมก็เห็นแล้วว่าเออเราไม่ไหวหรอกแล้วก็ถอนเราก็ลดเสียงลง พอเพื่อนลูกน้องไปซื้อของปั๊บผมปิดพักเลยเออ เพราะว่าพวก power amp อะไรทั้งหลายเนี่ย เอฟ ซี ก็น่าจะรู้นะเวลามันร้อนมากๆเสียงมันเพี้ยนนะ ถ้าไม่เพี้ยนก็แตก เราต้องลดปรับใหม่ลดใหม่ปรับใหม่ นะ แต่ว่าวันที่สิบเจ็ดที่ว่าไปเล่นในอำเภอเหมือนกัน อันนั้นก็ยังไม่ได้เปิดเท่าไหร่เลย ญาติเพื่อนบอกพี่ดอกขาดดอกขาดแล้วเฮ้ยดอกขาดเสียงไม่ดังเหรอไปดูปั๊บไอ้ห่าผ้าดอกอะมันขาดเออ <laughs> ผมก็เลยซื้อดอกมาใหม่เลยแต่คราวนี้ เดี๋ยวเราเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะซื้อนี่ไอ้น้ำยาเคลือบหน้าดอกมาด้วยเคลือบหน้าดอกลำโพงมา น่าจะช่วยได้เยอะเลย เอฟ ซี นะครับนะ อ่ะก็เมื่อวานนี้เนาะใครไปเลือกตั้งไหนไหนกันบ้างไปเที่ยวไหนบ้างเนาะ นะกลับมาหัวข้อเดิมอีกแล้ว นะครับ นะบางคนก็อาจจะไปเที่ยวบางคนก็อาจจะอยู่บ้านเนาะ แต่อย่างผมนี่ก็ วันนี้ก็พาไปแม่ไปสองคนกับแม่นะไปเที่ยว ก็ไปเที่ยววัดสมานนะ แล้วก็อีกวัดที่สองก็ไปเที่ยวนี่ไวัดโพงอากาศ ก็ไม่ได้อยู่มืดมาก พอประมาณนึงก็กลับนะ มาถึงบ้านมาถึงที่บ้านนี่ก็ประมาณสี่โมงครึ่งนะสี่โมงเย็นเนี่ยแหละ แต่ผมก็ให้อาหารหมาผมก็นอนพัก แต่ก็ไม่หลับหรอกมาหลับมาตอนทุ่มเท่าไหร่ไม่รู้นะ วันนี้แม่ก็ว่าจะชวนไปสระแก้วจริงๆ แม่เขา อยากไปหาเพื่อนเขาเขาบอกผมแต่แรกก็ ไปไปมาๆเขาจะพาไปหาผมไปหาคนที่รู้จักเนาะ ก็คือไปหายายคนหนึ่งแกเคยเลี้ยงผมมาแต่เด็กนะ แกก็จะไปหาเพื่อนแกด้วย แต่แกว่าแกกลับมืดไปได้เพราะว่าพรุ่งนี้แกทำงาน นะพรุ่งนี้พรุ่งนี้นี่แหละ นะวันนี้ก็ไปอีกนะ แต่ว่า แม่ผมเติมน้ำมันอีกมั่งรอบนี้เมื่อวานผมเติมไปแล้วไง โอ้ ก็ เมื่อวานไปวัดสมานเนาะวัดแรกแล้วก็ไปอีกวัดหนึ่งวัดไอ้นี่วัดโพงอากาศ ก็คือ ผมจำได้ก็คือจะไปหาอาหารปลาอยู่นั่นชอบไปหาอาหารปลาเล่นปลามันแบบเขาเรียกนะปลามันแบบ เวลามันสะบัดหางมันอะน้ำมันฟู่กระจายดีไงเออ รอบนั้นที่ว่าไปกับน้องเนาะโอ้น้องยีดใจเลยน้องชอบนะ ปลาก็ดีดดีดน้ำใส่ เอฟ ซี ปลากันหัวเราะจนนะ ผมก็เลยชวนแม่ไปแม่ก็ไป แม่หานปลานั่นปลาก็ดีดน้ำใส่เหมือนกันนะ <laughs> ตลกชิบหายเลย โอ้พอไปถึงวัดโพอากาศแล้วกลับมาก็ไกลเหมือนกันนะ เอฟ ซี กลับมาจนถึงบ้านเนาะ มันเท่าไหร่วะตั้ง จี พี เอส กลับมา มันประมาณเท่าไหร่วะประมาณไม่รู้อ่ะมันขึ้นอยู่ประมาณเก้าสิบกิโล เก้าสิบกิโลก็ไกลเหมือนกันนะเกือบไปเกือบถึงบางแสนเหมือนกันนะ ไปเกือบถึงบางแสนเหมือนกัน เอฟ ซี เก้าสิบกิโลเนี่ย ก็ถึงว่าเนาะกลับมาเนาะ กลับมาใช่ไหมผมเติมน้ำมันไปสามร้อย แม่งไม่พอเว้ย ผมบอกแม่บอกขับมาใช่แป๊บหนวมแม่ สามร้อยไม่น่าพออย่างน้อยต้องสี่ร้อย พอมาถึงบ้านปั๊บรู้เลย <laughs> ห้าร้อยเพราะน้ำมันมันขึ้นมันมันขึ้นไม่เหมือนเดิมเหมือนกับตอนที่แม่ผมเติมไว้อืม นะ ก็ วันก็ไปเที่ยวสองวัดเนาะ ก็ตอนแรกว่าจะชวนแกไปวันนี้วัดหลวงพ่อโสธรคงรู้ว่าไม่น่าไปแล้วเพราะว่าคนเยอะมากนะ รถก็ติดตั้งแต่รถติดอยู่ไอ้ถนนสามสี่แต่ก่อนเข้าเมืองนิดเดียวเอง แม่งรถติดแงกรถติดตั้งแต่ก่อนถึงเข้าทางเข้าวัดสมานที่ผมบอกอะ ดีแค่ไหนแล้วมันไหลมาถึงเข้าวัดสมานได้นะ ขากลับก็เลยเออผ่านออกไปอีกเส้นเส้นทางหนึ่งเลยนะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็ไปสระแก้วอีกนะไหนๆไปก็ไปมันสุดไป เอฟ ซี เนาะ เออ ปกติเราตาหวานก็จอดนอนอย่างเดียวนะมันไปขับมั่งนะครับ นะ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ